โอ้ บัดนี้ ฟังบทสอนสำนวนกรอนสุนทรเทศวันนาประเวทต่อเรื่องนิทานแลเทศนา กล่าวถึงองค์พันฟ้าพญาเวสสันดร พร้อมบังอ่อนมเหสีมิงมัดสีนางแก้ว กับทั้งบุตราลากษัตราพระไพร จากเวียงชัยสู่ดาวลกเท้าแขนดอกเมื่อยแคลน ถูกขับหนีจากแหวนนิรเทศไกลตา อานิจจาชีวิตลูกพญาจอมฟ้า คิดแล้วสงสารนา กษัตราผู้ตกยากสากได้พ่อทุกหอนที่จรได้ดอกซ้ำใด ต่อแต่นี้กะสิได้ เดินตีนเป่าธรรมดา พระก็จะดอมนางมิ่งมัดสีสีฟ้า อดเอาสาเดอลากันหายเจ้าเจียอมชาลีนอเนื้อพระอ้วนอายสิซอยเอา จังว่าหอมหอมเว้า กับทั้งเราดอกเดินทาง โอ้ ห่างจากสีพี่มากับผ่านข้าแม่บ้านหลายสถานพนาไม่ แนวไพรโคกป่า องค์พญาหลวงลำลายมองดอกทองทาง ทุกที่พ่อให้ก็ฟอคอยถาม จากความงามดอมเขาก็เล่าเลยมาญาย เห็นคนสัญจรฝ่ายแค้มไพรก็ถามไทย เฮาสิเข้าป่าไม้ ประสงค์สร้างดอกสวนสิเห็น เคยได้ยินไหมเล่าเขาวงกตอยู่ใส่นอเขาก็ว่าบ่ฮู้ตูขาหากบ่เคยจักว่าเลยไปแท้ดอกทางใดบ่ฮู้หอมมีแต่ว่าอ้อมอ้อมวงกตนั่นหนักอยู่ไกล ไผบ่ไปเห็นแล้วแนววงกตดอยใหญ่ จากว่าไกลและไกลบ่เคยได้ดอกทองถึง พาก็เลิงเลิงเว้า กับคนอยู่กลางป่าก็เลยลาย่างยายไกลเขาดอกทินเขา ทุกบ่มีบ่อนเว้าดอกเขาป่าไพรนา มัดสีเวทนาทุกแทบสิทน บ่มี ได้ คิดไปมา คิดไปมาก็เลยให้อยู่กลางไทย ใต้ต้นดู น้ำตาไหลสู่ พื้นโอ้ ทั้งสะเอิญคิดสะอ่อนนั่นละนา สาทายโย กับทั้งลูกน้อยอ่อนยานป่าไพนา เวทนาเด้คำจังแม่นกำสองน้อย แม่พาพลอยก็เลยเศร้ากำเฮาเจ้าอย่าเอวแม่บ่ไล่ลูกแก้วอย่ากลัวยานดอกสั้นสาย ผักพ่อข้าวแล้วกะยายดอกปีนป้ายเหวเห็นนะ ทั้งละวินเวียนหัวดอกอ่อนแห้งหิวลา ผู้พาตันอยู่ทางนาโศกาบ่เว้นวางทางแห่งขับแคบด้วย ตีนก็ต้องดอกต้อยต่อ พกหลายเด โอ้ ทุกหลายเด้พึ่งสิพอมัดสีจมนำทาง มือบ่วางกันหาอ่อนอุลาลกถึงให้ อกพระไทยหนหอนยุคกลางดอนทุกขเวทเหตุว่าพลอยภาคบานมัดสีเศร้าดอกความเงา องค์พระเวทแจ่มเจ้าจาต่อนางมัดสิง โอ้ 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 ตกว่ากรรมเฮามีให้คอยทนเอาไว้ ทนไปดอกซ้ำสิ้นนวลทวินน้องอย่าจม แม่นไผ่ไผ่กะบ่มุมดอกเมืองไต่ดอกไฟ กาม สองคนเฮากะดังดามบ่อาจกายไกลนี้ โลกโลกเกมนานดก็ยอมหวนเห็นพ่อขอแต่นุ่งนั่งไทย ก็ทำใจให้ตั้งเทียงอย่าเอ็นเอียงโซเซ ประสงค์สัวเจ้าต่อมัน เจ้าต่อมัน โอ้ โอ้มาสีเอ๋ย โอ้ โอ้ โอ้โอ้ โอ้ พระเวทพามัดสีดันเบิดวันดันป่าใหญ่30โยกย่างได้ พระอินยอดอกสอยทาง ลูกหอดทางเจตราชนครหลวง ภาคศาลาแค่เมืองบ่ได้เครื่องคำหอน ไผกะอ่อนซ้อนอัว เห็นองค์โพธิราชสงสารชาติเจ้าฟ้าผู้เดินดันดอกเที่ยวไพร ลาญาเจตลาดได้มาตอนรับปลาใส สิขอไปคาละวะพอพญายขึ้นบ้าน องค์พระสันดอนตานอย่าไปเลยบ่ได้ดอก แม้แต่พระแม่เจ้าไปทุนเว้ากะบ่คืน ขอพักน้ำมุมมือแล้วสิตาวลาไป ขอบพระไทยราชาผู้สูองค์ทรงเอื้อองค์พระราชาเจ้า เชิญเอาเจตราช บ่สามารถสิรับได้หักคือดามว่าดัง กันนะ ตกระหว่างนี้นั่นนะฉันสิออกบำเพ็ญ โอ้ โอ้โอ้ โอ้ โอ้ เห็นสิไปเน่าไพร ดังกะใจ จงตั้ง หวังสิไปให้ถึงมองดกวงกดกำหนดบวช บาละมีก็ไว้สิทรงสร้างสวนเสียน พญาเจตราชสิ้น หายห่วงบอกกังขา ตามพระไทยราชาพระเวทวงวานเสือง มือไม่มากะกุนเกลือบริการนำส่งหอดปากดงยานเยิน ทางเขาดอกสู้เขา ทางนั้นเป็นปองเขาดอกเขตด้านวงกดตั้งในพรานเจตบุตรคอยระวังหลังนา อย่าให้มีคนเขาดอกในเขาไปบังเบียดเว้นแต่ราชทูตเจ้า องค์เงาทานพญา เศษภาระเจ้าฟ้านกห่อสั่งกะคืนวัง ยังแต่สันดอนพระมัดสีสีฟ้า กับทั้งบุตราลา สองราศีออกยางทางแงงขับแคบด้วยเป็นห่วยดอกคมผา สีกษัตริย์เจ้าฟ้ากะเข้าป่าเดินจร อ่อนซ้อนนำเสียงนกบางชะนีหวยห้องบางพองเป็นเหวหวยเฮาหินหอดตาเรียดาดาดมูไม่ดอกไพรกว้างดอกขึ้นหอม จังว่าอ้อยมูไม่ มุงเมิดบังตา พระองค์พาเมียขวัญ ดอกคลำสองกุมารดัน อัศจรรย์ข้าวนี้เว้นนี้ได้หมุนป่าทั้งผู้พางนก้อนหินซ่อนบอนที่เดิน บางบอนยืนอ้อมไตเฮาหิน พากันปีนเวียนวน เหนื่อยออกจนล้มตองล่างเทือตกถึงห้องนาทีท่านลมเมือนพากันหาบอนตื่นปีนข้ามดอกแก่งชน พ้นจากน้ำกะเข้าป่าไพนา สากุณาแนวนกต่างประสานเสียงห้องนกขุนทองขันเกี้ยวเดียวได้ยุบลายดู จูอุกรูเรียกชูขันสู่ดอกโศกหอ ตักกลอกกลอกกะท่าต่อประสานเสียง หลายสำเนียงเสียงนกกระโดกครวนหวนกองนุกกาเว้าเว้ยห้องเป็นทำนองสลับที ฟังคลายเสียงดนตรี มวนอีหลีละพี่น้อง บัดมันห่องเจ้ากอมกัน สาทายโย ตกหอดวางนี่นั่นกนาอยู่ดูสม สุขาลมงามงด ดังพระอินทร์แปลงปัน เป็นเนินโนนเขาคัน อาศจรรย์อินแตงดอกไม้แดงอ่อนดูเหลืองแลดอกพองขาว ขอดคุ้มด้วยเห็นสะดอกบัวหลวง เบิดทั้งปวงงามงดเลิศวิไล ใจชื่นมายืนถึงโน่นพี่มัดสีเอ้ยเยี่ยมฟอ จังแม่นงามกะดอผิวไม่ให้พระอินทร์ การเดินทางนักว่าสิ้นสิพาอยู่ดอกอาศัย ไผมาปนแปลงตกแต่งให้งามแท้นอน้องนั่นแม่นเคหาห้อง สองหลังตั้งอยู่เข้าไปดูอ่านหูเห็นแล้วก็ชื่นใจ มีหนังสือบอกไว้ ไผก็สร้างขันมาเห็นนะ ให้บวชเป็นฤาษีเครื่องก็มีม้วนพร้อมยอมถวายเอาให้ผู้สนใจที่มาจวบแท้ที่จริงเทพไทยเพิ่นแปลงไว้ดอกสู่แนว พระเวทพร้อมมิ่งแก้วก็เลยบวชเป็นฤาษี สัญญามีตกลงกันบอกเกี่ยวพันกำตองเมาสาลาคนมองมัดสีปองอุปถาหาผลหมากลูกไม่ มันอ่อนป้อนถวาย นับว่าจบเขตหายวันนับประเวทนิธิตาง มี57พระคาถาสิอวยอาวาสันไว้ จบคำไขตอนนี้เอวังที่ไว้นี่ก่อน เอาละเศร้าพักผ่อนเบิดเวลาดอกทอนี่ดอกตอนนา ให้คอย ฟังนั่นละนา สาธายโย โอ โอโอโอ โอ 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 โอ